อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ พามาดูทีมงานช่างโค้ก ไถสวนยางหน่อยครับ หญ้าหนาตึ๊บเลยพี่น้อง เป็น แอล สามหก ครับ ศูนย์แปด นะครับ คันนี้รถเจเฟิร์นด้วยเนี่ย ใช้ผาน คูโบต้าครับ ของป๋าป๋อง ผานหก ไถยากมากครับ เพราะว่า สวนนี้นะมันเป็นสวนยางเก่าครับ ไถตัดร่องยางด้วยครับ เป็นดินทรายครับ ถ้าไม่มีตอยางนี่ก็น่าจะไถง่ายอยู่ครับ อันนี้ตอยางเยอะครับ มาสองคันครับกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ของช่างโค้ก สิบแปด ไร่ครับ สิบแปด ไร่ โอ้ไถยากมากครับ หญ้าท่วมรถเลยครับ <laughs> เจองานหยาบครับ สิบแปด ไร่ครับ ไม่กินหมูนะครับ ไถยากมากครับ แล้วก็วิ่งเร็วก็ไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าตอยางเยอะครับ เป็นสวนยางเก่านะครับ โละปลูกใหม่ครับ มาแล้วครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ของช่างโค้กครับ คันนี้ใช้ผานของ แอล ซี เอส นะครับ ผาน แอล ซี เอส ใบ น่าจะเป็นยี่สิบสี่ครับ ช่างโค้กให้ลูกน้องขับครับ ดูครับเจอตอครับ โอ้โห ดูล้อหน้าครับ สับกระทะ เอาด้านในออกมาด้านนอกครับ เอาด้านนอกเข้าด้านใน เอาด้านนอกเข้าด้านในแล้วก็เอาด้านในเข้าด้านนอกครับ สับขอบกระทะด้านหน้า ให้อ่า ล้อหน้าดูกว้างขึ้นครับ ดูครับดูผาน แอล ซี เอส หน่อยครับ ซื้อมาสองหมื่นประมาณสองหมื่นเท่าไหร่วะสองหมื่นเก้าหรือเปล่าครับ ซื้อมาสองหมื่นเก้าครับคันนี้ ผานนะครับผาน ผาน แอล ซี เอส ผานหก ใบยี่สิบสี่ครับ น่าจะใบยี่สิบสี่นะดูครับไถเข้าดีมากครับ เจอหญ้าเยอะนะนะ ไถหญ้าครับ เออ สิบแปดไร่ครับ ทั้งวันจะเสร็จหรือเปล่าครับเนี่ยสองคัน สิบแปดไร่ ดีนะครับเป็นดินทรายเนี่ย ดูครับเจตอครับ ขึ้นตอด้วยเนี่ย โอ้โอ้ งานหยาบครับงานหยาบ ไร่ละสามร้อยห้าสิบครับ สิบแปดไร่ ตกไปก็ประมาณหกพัน โอ้ เจอหญ้าหนาก็ไถไม่เข้าเหมือนกันนะครับผานหก เดี๋ยวตามตูด แอล ห้า U แอล สี่สิบ ไปเลยครับ ดูผาน แอล ซี เอส ทำงานหน่อยครับ ไถตัดล่องครับ แถมยังมีตอยางเก่าด้วย ไถยากครับ ถ้าไม่มีตอเนี่ยโอ้ดูไถแบบเพลินๆเลยครับวิ่งแบบยาวๆเลยครับ อ่ะหันมาดู แอล สามหกศูนย์แปด หน่อยครับ ตัวนี้ใช้ผานของคูโบต้า ใบน่าจะเป็นยี่สิบสองครับ ผานหกเหมือนกัน โครงน่าจะดูเล็กๆหน่อยครับ เป็นผานหลังของป๋าปองแล้วนี่ยืมมาใช้นี่ เจองานหยาบครับ <laughs> รถเล็กด้วยแหละ ไม่ใช่ปัญหาครับ ไถได้ครับไถได้ ถ้าไม่มีหญ้าก็น่าจะไถได้ดีอยู่ครับ เพราะมันเป็นดินทราย แล้วก็มีตอยางด้วยครับ ตอยางเก่า โอ้ ผาตัวนี้ก็ไถดีนะครับนี่ ผมเคยไปดูป๋าป๋องไถนาอยู่ ไถข้าวดีอยู่ครับ โอ้ โอ้ ตัดตอขาดเลยตัวนี้ ดูครับเท่าแก่สองคนเนี่ยโอ้ยืนอยู่ในร่มครับลูกน้องนี่ขับรถไถ เจฟเฟิร์นกับช่างโค้กครับ เท่าแก่รถไถ ช่วงนี้ก็ เป็นหน้าไถแล้วก็หน้าขุดมันด้วยครับ อ่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ